AMARIN TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสาร์อาทิตย์แบบนี้อยู่กับเราสองคนอ่องอ่องลิตาในรายการ Z Story Z
Z Holiday สดใสกันยามเช้าแบบนี้มาอัปเดตเรื่องราวด้วยซึ่งเรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลและทางทีวีกันมาตลอดหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องราวของดาราที่เป็นดาวร้าย
Holiday ครับ ตัวร้าย
ตัวร้ายแล้วเจอกับปัญหาชีวิตที่ยิ่งกว่าละครพี่หมวย สุภาภรณ์นะคะที่อยู่ดีๆชีวิตก็พลิกผันโดนโกงเป็นหนี้หลายล้านบาทจนท้ายที่สุดเนี่ยตัวเองถึงกับขนาดต้องคิดสั้น
ครับ
พี่ได้ดูเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ติดตามข่าวนี้ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับพี่หมวยเนาะก็ค่อนข้างเป็นห่วงพี่หมวยด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่หมวยอยู่ตลอด
ซึ่งแน่นอนว่าพอข่าวนี้ออกไปกับแฟนๆนะคะก็มีกระแสกลับมาอย่างท่วมท้นคือมีคนโทรเข้าไปช่วยเหลือเธอมีทั้งแฟนคลับมีทั้งเพื่อนๆในวงการรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยที่หยิบยื่นโอกาสให้เธอตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามาเป็นฟ้าหลังฝนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เขาจะมาเปลือยชีวิตของเขาให้เราฟังกันนะคะได้พูดคุยกับเขาแน่นอนค่ะนักแสดงชื่อดังที่เป็นที่รักของใครหลายๆคนพี่หมวย
ครับ
สุภาภรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยที่คุณแม่ได้มาเยี่ยมเยียนรายการ
ของคุณแม่เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราเคย
เรียกคุณแม่
ด่ากันในละครตั้งแต่เรื่องพี่หมวยแบบว่าถูกตีแผ่ออกไป
ค่ะ
น้องฉัดไงเธอน้องฉัดพาพี่หมวยไป make up เป็นคุณนายที่สามไม่ไล่หลังใจ
makeup artist
ใช่
สวยมาก
สวยเลย
ค่ะ
เป็น
ปาก
ขอบคุณ
ไงบ้างพี่
แดง
ค่ะ
หมวย
เลย
ได้ย้อนกลับไปสู่ character นั้นอีกทีหนึ่ง
มันก็เป็นอะไรที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่คิดไม่ฝันเนาะ
ครับ
ว่าเราจะได้มีโอกาส
อืม
ได้รีเมคแบบนั้นอีก
ใช่
ใช่ไหม
อืม
เราก็ดีใจ
พี่หมวย
ครับ
ดีใจ
ค่ะขออนุญาตเปิดหน้ากากดูสักนิด
ค่ะ ค่ะ
นิดนึงค่ะ
นึงได้ไหมคะ
นิดนึงอ่ะ จะดูความแก่พี่เหรอ
ว้า ยสวยมาก
เหมือนเดิมเลย
จะดูความแก่พี่เหรอ
เธอ เดี๋ยวพี่หมวยอะ
ไหนขอทีนึงค่ะไม่ไล่หลังใจทีนึงค่ะแม่
มันไม่ไล่ หลังใจเลยอ่ะ
โอ้ย
ที่สุด
เสียงคือที่สุดกังวานที่สุดแบบนี้คือเราพร้อมจะกลับมารับงานละครแล้วยังคะพี่หมวย
ใช่
ก็พร้อมค่ะแต่ไม่รู้ว่าคนพร้อมจ้างหรือ
ครับ
โอ
เปล่า
คนโปรยเขาคิดว่าพี่หมวยไม่มีคิวสิตอนแรกพี่หมวยใส่แมสได้เลย
้ย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ นี่ไงความสวยยังเหมือนเดิมฝีมือการแสดงยังเหมือนเดิมตอนนี้ใครอยากจ้างงานละครผู้จัดขารบกวนติดต่อค่ะอยากฟังพี่หมวยแบบปะทะกับ
จริง
นางเอกตัวร้ายอะไรก็ได้อะ
เออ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 
รายเรื่องแรกที่ดังปิ้งเปี้ยงเลยคือเรื่องอะไรพี่
วันนี้ที่รอคอยค่ะ
ที่ประกบพี่เบิร์ดธงชัย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
นะจากที่แน่นอนครับอันนี้เราต้องขออนุญาตพี่หมวยพูดแหละเพราะว่าจากที่มีชื่อเสียงทุกอย่างโด่งดัง
อืม ค่ะ อืม
ที่บ้านฐานะดีทุกอย่างกลับพลิกผันมาจากหน้ามือเนี่ยเป็นหลังมือเลย
อืมอืม อืม
อ๋องขออนุญาตเท้าความถึงก่อนหน้านี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นพี่
มันก็เกิดจากจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความผิดของเราเนาะ
ค่ะ
เราอย่าไปโทษคนอื่นนะคะ
ครับ
อืม
มันเป็นความผิดของเรา มันเป็นความรักที่เราให้แก่คนที่เรารักเนาะ
อืม เราไว้ใจอะ
อืม
เราไว้ใจ
เนาะอืม
เนาะมีเท่าไหร่เราก็ให้เขาหมด
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นพอวันนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี
อืม
อืม
เราต้องขอบพระคุณเขามากๆเลย
อืม
อืม
แบบนี้เลยที่มาทำร้ายในชีวิตเราเพื่อให้เราเนี่ยมีวันนี้เราได้สติเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณค่ะสุภาพรขอบคุณมากๆนะคะ
อื ม
อืม
ขอบพระคุณมากที่เข้ามากระทำย่ำยีในชีวิตเนี่ยโอ้โหขอบพระคุณค่ะเป็นบุญคุณอย่างสูง
เรียกว่าเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้เลยพี่หมวยเนาะ
ลำบากที่สุดในชีวิตก็น่าจะใช่อ่ะค่ะ
เนาะแต่พี่หมวยเองก็ยังมีโรคประจำตัวด้วยก็คือซึมเศร้าใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะเป็นแล้วก็หาย
อืม
ครับ
แล้วถ้ามีอะไรมาแอทแทกอีกปั๊บเนี่ย
กระทบ อืม
อืม
มันก็จะเป็นขึ้นมาอีก
อืม
แล้วมันก็จะหายไป
อืม
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นแล้ว
ครับ
คือเป็นหายหายอย่างนี้
มันเป็นเหมือนเพื่อนสนิทน่ะเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
อ่าเข้าใจ
วันดีคืนดีมันก็จะมากดติ้งตอง
แล้วเราก็จะรู้เลยว่าสัญญาณก็คือเนี่ยฉันเริ่มดาวแล้ว
อืม
ใช่
เริ่มเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริง
วันที่ สุดท้ายที่เราคิดว่าเราจะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยคือมันไม่ไหวจริงๆ
อืม
จนถึงวันนั้นมันเป็นวันที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นทำอะไรบ้างพี่หมวยตัดสินใจโทรลาเพื่อนเลยเหรอ
โทรไปไหว้ลาครูบาอาจารย์ก่อน
ครับ
อืม
เรามีครูบาอาจารย์ไปมาลาไหว้นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็ โทรหาเพื่อนสนิท
อืม
วันนั้นจำได้ว่าโทรแค่2คนก็คือครูบาอาจารย์กับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือคุณกราฟ
อือหือ ครับ
อืม
คุณกราฟก็ตกใจมากก็คือบอกพี่หมวยใจเย็นบอกกราฟพี่อ่ะพูดตรงๆนะพี่ไม่ไหวแล้ว
อืม
อืม
พี่อยากพักแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็มีสิ่งเดียวในชีวิตที่พี่อยากขอกราฟก็คือช่วยเอาลูกพี่เนี่ยเมื่อพี่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเอาลูกพี่เนี่ยไปอยู่กับพี่สาวพี่
อืม
อืม
ที่ทำอู่รถ
อืม
กราฟเขาก็ตกใจ
อืม
แล้วเขาก็ประมาณว่า พี่ รอหนู2 นาที
อ่า
2 นาทีนะพี่รอหนูก่อน เราก็เลยมีความรู้สึกว่า2 นาทีตอนนั้นคือสมองไม่ทำงานอะ
อืม
สมองมันไม่ทำงานแล้วเราก็เลยว่า2 นาทีแล้วมันยังไงอะ
สองทีคืออะไรอืมอืม
อืม
มันยังไงอะ
อืม
มันจะอีกแค่2 นาทีมันก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ต่างยังไงล่ะอืม
ก็รอ คุณบอยวันบันเทิงก็โทรมา
อืม
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้รู้จักนางแล้วนางก็บอกว่าพี่หมวยสัญญากับบอยได้ไหมถามเขาก็ถามเราแบบนี้เนาะ
อืม
อืม
เราก็บอกว่าได้ครับถ้าพี่หมวยทำได้พี่หมวยจะสัญญาแต่ถ้าทำไม่ได้ไม่สัญญานะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
เขาบอกว่าผมขอข้อเดียวครับรอผมสัก3 วัน
อืม
รอเหรอ เราก็
ตอนแรกคนหนึ่งบอก2 นาทีนะแล้วก็มาอีกทีขอ 3 วันอ่า
แล้วก็มาอีก 3 วัน รอเหรอรอก็รอก็รอ
อืมอืม
เรา
อืม
อืม
ก็รอแล้วยังไงอ่ะเดี๋ยวเราก็คิดว่า
อืม อยากรู้มันจะยังไงต่อเหมือนกันไหม
ไม่ เราคิดว่าเขาแค่มาแล้วก็คงจะหยิบกระเช้าหรืออะไรมาแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะ
อ่า
อืม
จะสู้ๆนะแต่กูไม่สู้แล้วเข้าใจ
อ่
อืม
คำนี้ปะ
า
เข้าใจ
อืม
ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วประมาณนั้นเราก็เลยคิดว่ามันก็เท่านี้ตัวเองเข้าใจ
อืม อืม
อืม
ป่ะเราก็ไม่ได้
อืม
เข้าใจครับ
คิดว่าจะมีสิ่งมหัศจรรย์พันลึกเกิดขึ้นกับชีวิต
อืม
แล้ว 3 วันเป็นยังไงเขามาจริง
เรา 3 วันเขาก็มาจริงๆตามสัญญา
อืม
ก็เป็นภาพเหมือนที่เราได้เห็นกัน
อืม
ค่ะใช
อืม่
นี่ไงคือเรื่องของพี่หมวยเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีการแชร์ในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะและแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจพี่หมวยเยอะมากๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่หมวยกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ครับ อืม ยังอยู่กันต่อนะครับกับพี่หมวย สุภาภรณ์นั่นเองและ Z Story Z Holiday นะครับพี่หมวยครับหลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยก็มีแฟนๆแห่เข้ามาให้กำลังใจพี่หมวยมากๆเลยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่หมวยเห็นคอมเมนต์ต่างๆ
เยอะมาก
โอเห็นได้ข่าวว่าอ่านแล้วถึงขั้นเสียน้ำตากันเลยที
ที่เข้ามา อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าเกิดมาเนี่ยดาราตัวเล็กๆอย่างเรา
เดียว
อืม
แล้วแก่แล้ว
อืม
ยังจะมีคนให้ความสนใจเราอยู่อีกเหรอเป็นเธอเธอจะเชื่อไหม
อืม เราก็ดีใจเนาะ
อืม
ใช่
อืม
เขาบอกว่าพี่หมวยสู้ๆนะ
อืม
พี่หมวยนั่นนะพี่หมวยนี่นะเราเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็บอกโอ้ยเรายังมีประโยชน์เนาะ
อ่
อื
เรา
า
ม
ยังมีประโยชน์เนาะ
ส่วนใหญ่แฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาช่วยเหลือเรายังไงบ้างคะทางด้านไหนบ้าง
ทางด้านจิตใจค่ะทางด้านจิตใจเพราะหมวยไม่เคยรับบริจาคนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าไปเชื่อ คนที่
เราไม่ได้รับของรับเงินอะไรเลย
มีค่ะมีในบางเคส
ค่ะ
ครับ
in case นะคะอย่าง แฟนคลับจากเดนมาร์ก
อืม
โอนเงินมาแล้วก็เขาก็เขียนวัตถุประสงค์เลยว่าให้เราเนี่ยทำบุญ
ค่ะ
อืม
อืม
เราก็ adjust เลย
ว่าจะไปที่ไหนบ้างเงินก้อนนี้
ทำเลย ถ้าเราทำเลยทำอย่างรวดเร็วทันใดนั้น แล้วก็ยังเหลืออีกก้อนหนึ่งเพื่อจะไปทำวัดป่า
อืม อืม
นะเหลืออีกก้อนหนึ่งไว้เพื่อจะทำวัดป่าให้เขา
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนฝากบ้อกทำบุญ
ดังนั้นตอนนี จะมีการนำชื่อพี่หมวยไปหลอกลวง
ใช่
หรอ
ถูกไหมพี่
ใช่ค่ะแล้วก็มีเพจบางเพจก็คือเอายกเราไปทั้งหมดเลยเนี่ยสมมติพี่มาออกก็คือยกอ่องยกน้องไปด้วยอะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ย
ไปทั้งยวงเลย
ไปทั้งยวงเลย
ไปร่วมกันขอเงินบริจาคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรประมาณนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรหรือทำไม
อืม
พี่ก็ไม่ได้นั่นเนาะแล้วก็พี่ก็ยืนยันว่าพี่ก็ไม่ได้เปิดรับบริจาค
นอกจากแฟนคลับแล้วก็มีคนในวงการบันเทิงหลายท่านด้วยที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้หรอครับ
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างจ๊ะพี่หมวยจ๋า
วันแรกเลยเนี่ย ถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะพี่ปราบ
อืม
ไม่ได้เจอกัน
พี่ปราบพิภพพิชัย
ไม่ได้เจอนานมากใช่ไหมคะอืม
20-30 ปีใช่ หมวยพี่ช่วยนะหมวยเขารู้นิสัยไงพี่หนูไม่เอา
อืม อืมอืม
เอาไปหมวยหมวยเป็นน้องพี่นะหมวยต้องเอา
อืม
อืม
นะคนที่สองคุณเจกศตวรรษ
ก็พี่เจกมารายการพี่เจกยังบอกว่าแบบเมื่อก่อนสนิทมาก
คุณเจ ก
ใช่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินนอนอยู่ด้วยกันเนอะ
และเป็นผู้หญิงห้าวๆอะไรเงี้ยจะไม่ข่อความช่วยเหลือจากใคร่
ใช ใช ค่ะ
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นคุณเจกก็หมวยมีอะไรโทรหาฉันนะ
เออ
แกห้ามตายเด็ดขาด
อืม
อืม
แกเข้าใจไหมแกห้าม
อืม
อืม
ตาย
อืม
แล้วก็พี่นางสิริพร
ค่ะโอ้
อย่างพี่นางนี่รู้จักเป็นการ
พี่
ย
ส่วนตัวไหมครับ
นางไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักเขาให้ผู้จัดการโทรมา
หรอ ค่ะ
บอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่
อ่าอ่า
เยอะแยะมากมายแต่พี่หมวยก็ไม่ทราบว่ายอดเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ อืม
เขาก็โอนเงินมาให้ก้อนหนึ่ง
อืม
อืม
ไม่ได้เยอะหรอกค่ะแต่เขาก็มีใจอยากช่วย
อยากช่วย อืม
และรายล่าสุดเลยเนี่ยเป็นครูสอนบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กๆนะคะคือคุณโจ้สุธีศักดิ์ภักดีเท
อืม
ครูโจ้เห
วา
อ่าครูโจ
รอพี่โจ้เดอะสตาร์
พี่โจ้เรานี่แหละ
อ่า
แล้วก็คือต่อมาเนี่ยเราก็เป็นเหมือนฉันว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม
ครับ
เนาะการนางบอกว่านางไม่รู้เรื่องเลย
อืม ไม่ได้ดูทีวี
จะเป็นยังไงอะไรยังไงอะแล้วเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฉันฟังนะแล้วมันอย่างนี้เหรอหมวยแล้วมันอย่างนั้นเหรอหมวยแล้วทำไมเธอไม่เธอบอกฉันแบบนั้นว่าพี่ บางทีพี่ใจเย็นกับหนูหน่อยไหมอะเอาคำถามไหนก่อน
เออ
ตอบไม่ทัน
เออ
เอาพี่ใจเย็นกับหนูไหมเอาคำถามไหน
อืม
อืม
ก่อน
อืมก็ช่วยกันน่ารักนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีหลายคนเนาะมอบความช่วยเหลือให้กับพี่หมวยด้วยซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้หลายคนก็เรียกว่าเป็นชีวิตที่ฟ้าหลังฝนได้หรือยังคะพี่หมวยตอนนี้
ก็เรียกได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ มีกำลังใจต่อสู้ชีวิตขึ้นนะคะแล้วก็ยังมี
อืม
น้องๆที่น่ารักหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือพี่หมวยเนาะพยายามที่จะแบบว่าหางานให้มาทำงานสิมาออกรายการสิมาอะไรอย่างนี้สิพี่หมวยก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่แบบว่ายังนึกถึงดาราแก่ๆ
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม โอ้แต่
ครับ
อย่างพี่หมวยอยู่
ค่ะ
แต่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่หมวยเองก็ได้มีโอกาสได้เริ่มเข้าไปช่วยทำธุรกิจ SME
คืออย่างนี้ค่ะ partner พี่หมวยเนี่ยเขาเป็น consult หรือเขาเป็นอะไรพี่หมวยไม่แน่ใจ
อืม
ทีนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็เราก็มานั่งคุยกันมา brainstorm กัน
ค่ะ อืม อืม
เขาบอกว่าพี่ เนี่ยมันมีน้ำปลาร้านะน้ำผัดไทยนะแล้วมันก็มีกาแฟนะแล้วมันก็ไม่มีใครช่วยเขาเลยอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
อืม
อ๋อเอามาสิเดี๋ยวฉันช่วย
อืม
พี่หมวยช่วยยังไง
เรา ฉันก็ไลฟ์เสีย
อ่ะไลฟ์งานเลิศ
ไลฟ์สดให้ช่วย SME ต่างๆ
ไลฟ์สดบางวันฉันตำส้มตำจ้า
อุ้ยดี
เทน้ำปลาร้าโชว์นี้เลย
เทน้ำปลาร้าจ้า เราขอรับประกันเลยนะคะว่าสินค้าที่เราเอามาทำเนี่ย
ค่ะ
ที่เราเนี่ยคือเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
มีคุณภาพมี
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะ
มาตรฐานนะอืม
เนี่ย
อืมอืม
แล้วอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องบอกเลยว่าทำไมไทยไม่ช่วยไทยล่ะคะ
อืม
ถูกไหมคะไทยต้องช่วยไทยถูกไหมแล้วเราก็จะเจริญไปด้วยกัน
อืมอืม อืมอืม
พี่หมวยน่ารักมากนะบางคนเขาจะรอให้ตัวเองสบายก่อนแล้วถึงช่วยแต่อย่างพี่หมวยเองเนี่ย
แล้วค่อยช่วยอืม
ระหว่างทางที่เราก็พยายามทำให้ตัวเองสบายเนี่ยเราก็ยังหยิบยื่นโอกาสไปช่วยเหลือคนอื่น
อ๋องขาพี่หมวยอยากพูดอย่างนี้ในเมื่อเรามีโอกาสโอกาสเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาหาเราทุกวันนะคะ ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเนี่ยวันนี้คนให้ความสนใจเราเยอะแยะเลยมากมายเลย ใช่เราก็เอาหยิบมาสิคะหยิบมาแล้วก็แชร์ให้เขาไป
สร้างโอกาสให้คนอื่น
ใช่แล้วมันได้อะไรมันได้บุญนะคะแล้วมันมีความสุขตรงนี้
ใช่
ตรงนี้ที่สุดแล้ว
อ่ะก่อนจากการพี่หมวยจ๋าฝากผลงานหน่อยนึงตอนนี้ติดตามพี่หมวยได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ผลงานของหมวยนะคะก็ติดตามกันได้ที่เพจนะคะ
ค่ะ
หมวย สุภาภรณ์คำนวณศิลป์มาแล้ว
ยังไงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่หมวย สุภาภรณ์ด้วยที่สละเวลามานั่งคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเราขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หมวยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเบรกกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าใครกำลังมองหาเทคนิคการขายของออนไลน์ให้ยอดขายปังๆทำให้ยอดขายประสบความสำเร็จเรามีมาฝากกันสักครู่ครับ
กลับมาเมาส์กันต่อใน Z Story Z Holiday นะคะตอนนี้เนี่ยธุรกิจที่กำลังมาแรงและปังอย่างต่อเนื่องหนีไม่พ้นการขายออนไลน์แน่นอนแต่หลายคนอยากขาย ขายยังไงถึงจะรวยนี่สิเป็นโจทย์ที่หลายคนยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกับกูรูกันนะคะกับอาจารย์วินอัศวินออนไลน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยนามสกุลแปลกๆนะครับ
ไม่ใช่
เป็นฉายา
นามสกุล
นามสกุลเป็นฉายาสิโถ่เอ้ยกว่าจะได้ฉายานี้มาเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเป็นคนราบรื่นและขายออนไลน์มาตั้งแต่ต้นไหมคะอาจารย์
อ๋อเป็นฉายา
ไม่ครับจริงๆแล้วผมต้องมาจากเขาเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการมีหน้าร้านครับ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าได้รับวิกฤตจากโควิดเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
ครับหน้าร้านโดนปิดกลายเป็นว่า
อืม โอ
อืม
ยอดขายลด
้
ครับ
นะครับเราก็เลยเริ่มมองหาโอกาสใช่ไหมครับก็เลยมาเจอเขาเรียกว่าการทำออนไลน์ซึ่ง
อืม ค่ะ
ธุรกิจออนไลน์
ผมมองว่า ใช่ครับผมมองว่าต้นทุนมัน0 บาท
อืม
อืม
มันไม่ต้องมาเปิดหน้าร้านไม่ต้องลงทุนสต็อกของไม่ต้องใช่ครับ
อืม ครับผม
อาจารย์ลิก็เป็นคนหนึ่งที่เคยขายออนไลน์
ก็เลยมา อืม
อืม
คนไลค์น้อยมาก
เออ
คนซื้อน้อยกว่าไลค์ไปอีกอาจารย์
อืม อันนี้พูดถึงตัวเองหรือว่าโยนมาทางนี้ด้วยอ่ะ
ฉันพูดถึงฉันเองเธอก็เจ็บปวดหรอเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะแค่ความอยากมันไม่พอ
ด้วยด้วยด้วย
ครับ
ถูกไหมอาจารย์แล้วอาจารย์ทำยังไงอาจารย์ถึงได้สร้างกำไรจากการขายออนไลน์ได้อะค่ะ
ผมมองว่าจริงๆแล้วผมเปรียบการทำอะไรเหมือนการขึ้นทางด่วนนะครับเคย
อืม
ครับ
ขึ้นทางด่วนใช่ไหมครับ
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
โอ้โหไปไกลด้วย
เคยค่ะกลับรถไกลม
หลงอยู่บนทางด่วน
ไกลด้
าก
ใช่ไหมครับลักษณะเดียวกันเลยครับการทำ
วยครับ
อืม
ออนไลน์หลายๆคนคิดว่ามันง่าย
อืม
ขึ้นมาทำแล้วน่าจะประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายขึ้นมาไม่เคยศึกษาเส้นทางบนทางด่วน
อ๋อ
อืม
ก็มาหลงอยู่บนทางด่วนครับก็เลยกลายเป็นไม่มียอดขายไม่มีผลลัพธ์ <laughs> ก็เลยเหมือนว่าไม่มียอดขายหรือไม่เกิดผลลัพธ์ครับเพราะเราไม่เคยได้ศึกษา
อืม ขอบคุณมากค่ะผายมือมาแรงมากอ๋อไม่มีจริงๆอ๋อ ค่ะ
ผมเองไม่ใช่เป็นคนสร้างทางด่วนนี้ครับแต่
อือหือ
ครับ
ผมขึ้นมาบนทางด่วนแล้วก็วิ่งหลงมานานแล้วครับ
อ่
อืม
มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าการไปทางที่ถูกต้องต้องไปอย่างไรเขาเรียกว่า
า อืม
อืม
ลองผิดจนลองถูกได้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยเอาความรู้ที่เราลองถูกนี่แหละเฮ้ยถ้าเราทำได้แสดงว่าเราก็น่าจะแบ่งปันให้กับทุกคนเนี่ยทำได้เหมือนเราก็
อืม ค่ะ อืม อืม
ครับ
เลยผันตัวเองมาเป็นครูเป็นอาจารย์ส่งต่อ
ค่ะ
อืม
ลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์เนี่ยมีความรู้ในเรื่องของออนไลน์ครับ
อืม อาจารย์สอนมานานยังคะ
สอนมาประมาณตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยครับประมาณเกือบ2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมีลูกศิษย์เยอะยังครับ
รุ่นนี้รุ่นล่าสุดจะเป็นรุ่นที่190ครับ
หนึ่ง
โอ้โห 190รุ่น
ไม่ใช่ ตอนแรกนึกว่า 109เปล่าจ้ะ190แล้วแต่ละ
190 รุ่น ใช่
190รุ่น
ครั้งเนี่ยลูกศิษย์ประมาณกี่คน
ประมาณ 1 ถึง 3,000 คนครับนี่ล่าสุดเลยรุ่นที่แล้วที่สอนไปก็ 3,000 คนแม็กเลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์เป็นมิสุครึ่งล้านแล้วนะฮะ
ใช่ครับประมาณ 4 ถึง 5 แสนคนที่ผมสอนนักเรียนมา
แล้วลูกศิษย์พอเรียนไปเนี่ยสิ่งที่เขา
โอ้
feedback กลับมาหาอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่เลยครับผมมองว่ามันจะมีคน2กลุ่ม
อืม
ครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่มีสินค้าในมืออยู่แล้วเ
ครับ
ค่ะ
ขามาเรียนกับผมเอาความรู้ไปต่อยอดสิ่งที่ได้กลับมาเลยคือยอดขายดีขึ้น
อ่
ครับผม
มีเงินกระเป๋าตังค์ใบที่2เพิ่มขึ้น happy แล้ว
า อืมอืมอืม
กับอีกหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มคนที่ไม่มีสินค้า
โอ้
อ้าว
เขามาผมก็แนะนำให้ครับถ้าอยากขายอยากเริ่มอยากลอง
ควรขายอะไร
ขายอะไรดีจริงๆแล้วการทำการตลาดออนไลน์ถ้าเราขายในสิ่งที่โลกชอบหรือขายในสิ่ง
โอ้ ค่ะ
อืม
ที่คนส่วนใหญ่ชอบมันขายได้แน่นอน
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อยากรู้ว่าอาจารย์สอนอะไรแล้วอะอยากรู้แล้ว
ดีอ่ะ เรียนอะไรได้บ้าง
สำหรับคนที่สนใจครับวันนี้ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์มาแนะนำครับเรียนกันสำหรับมือใหม่ความรู้เท่ากับศูนย์หรือ
ค่ะ
zero เลยนะครับเริ่มเรียนกัน6วัน6วิชาครับเรียนกันในตั้งแต่วันที่1ครับในเรื่องของการสร้างเพจจะทำให้คุณมีร้านค้าบนโลกออนไลน์อย่างไรที่เป็นมืออาชีพมี6เสาเข็มหลักที่ถูกต้องเรียนกันในวันแรกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันที่2จะเรียนกันในเรื่องของการยิง ad โฆษณาโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณไปยังปลายทางผู้บริโภคทำได้อย่างไรเรียนกันในวิชาที่2ครับ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนวันที่3จะมาแบไต๋การขายของออนไลน์สร้างกำไรแบบยั่งยืนทั้งกำไรขายส่งและกำไรขายปลีกเรียนกันในวิชาที่3ครับ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนวิชาที่4 5 และ 6 เป็นการทำการตลาดออนไลน์0 บาทครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
IG Marketing ขายแบบไม่ขายใน IG TikTok Marketing สร้างผู้ติดตามภายในระยะเพียงแค่3เดือน
ค่ะ อืม
รวมถึงการแต่งภาพโดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเพื่อให้รูปของคุณเป็นมืออาชีพครับ
อืม จำกัดอายุไหมอาจารย์
ไม่ครับผมมีลูกศิษย์ตั้งแต่อายุ10กว่าปีจนตอนนี้ลูกศิษย์อายุสูงสุดของผมนะครับ 84 ปีครับ
อืม แล้วเขาสามารถที่จะเล่นมือถือแต่ง
โอ้ ใช้มือถือ
ใช่ครับก็เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนจะมีครูพี่เลี้ยงดูแลประกบตัวต่อตัวครับ
ภาพได้เลยเหรอคะ
อุ้ยมีการประกบ
เพราะฉะนั้น
นะ
ครูด้วย เรียนตั้ง6วันครบทุกอย่างมีครูพี่เลี้ยงประกบด้วย
อืม
ค่าคอร์สคงไม่ธรรมดาลิ
อืม
ยังไม่หมดเท่านั้นครับเพราะแต่ละคนพอเรียนจบแล้วยังมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้เรียนทบทวนอีก
แพงไหม
ให้เอากลับไปเรียนอีกไม่หวง
ครับ ใช่ครับเพราะเผื่อตามไม่ทันไงครับเผื่อตาม
อาจารย์
อ่า
อาจารย์ไม่ห่วงขนาดนี้แล้วอาจารย์ไปบวกในค่าเรียนป่ะคะเนี่ย
ไม่ทัน ไม่ครับไม่มีการบวกเพิ่มครับไม่มีบวกเพิ่มใช่ครับไม่มี
จริงป่ะไม่มีบวกเพิ่ม
ไม่บวกเพิ่มเพราะว่าค่าเรียนเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้
บวกเพิ่ม
ค่าเรียนแพงไหม
แล้วเนี่ย
คิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ
หลายตังค์อะครับ
ก็ต้องหลายหมื่นอ่ะ ก็ต้องหลายหมื่นอ่ะถ้าอาจารย์จะบอกว่าอ๋อเอาวิดีโอกลับไปดูซ้ำได้ด้วยอ่ะโอ้
เหยียบหมื่นแน่นอน ใช่
ราคาปกติครับ 9,800 บาทครับ
น่า
ค่ะ
แต่วันนี้พูดราคาเลขนี้ไม่น่ารักแน่ๆ
ไม่น่ารักช่วงนี้เราต้อง
ไม่น่ารักเลย
ลดหน่อยลดหน่อย
ช่วยกันก่อนช่วย
ใช่ไม่น่ารัก
ลดหน่อย
กันก่อนเออ
แน่ๆครับ ให้ราคาพิเศษเป็นโปรโมชั่นพิเศษแล้วกันครับสำหรับผู้ที่ติดตามจากรายการนี้เท่านั้นนะครับราคาปกติ
ค่ะ
9,800 บาทวันนี้ผมให้ราคาพิเศษ
อืม
ตัดศูนย์ให้ 2 ตัวเลยครับเหลือราคาเพียงแค่
อืม
98 บาทแต่ขออนุญาตจำกัดจำนวนเพียงแค่
เฮ้ย
100 สายแรกเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ @win98 ครับ มีเครื่องหมายแอดนะครับ
อืม
WIN98 หรือโทรตรงตอนนี้ครับ 097-979-2892 ราคาพิเศษจากราคาปกติ 9,800 บาท เหลือเพียงแค่
ค่ะ
98 บาทเท่านั้นครับจำกัดจำนวน
ย้ำหน่อยนะ
100 สายแรกครับ
100 คนที่จะได้ไปเนี่ย 98บาทจะได้อะไรบ้างนะคะ
มัน เร็วมากนะเร็วมากนะ
เรียนกัน 6 วัน 6 วิชาครับ เรียนกันในวันที่
ค่ะ
1 ในเรื่องของการสร้างเพจมีร้านค้าแบบมืออาชีพอย่างไร เรียนกันในวันแรกครับ
อืม ค่ะ
วันที่ 2 ในเรื่องของการยิง ad โฆษณาโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณอย่างถูกวิธีครับ
อืม
วันที่ 3 สอนแบไต๋การขายของออนไลน์สร้างกำไรแบบยั่งยืนครับ วันที่ 4 5 6 การตลาดออนไลน์0บาท IG Marketing TikTok Marketing รวมถึงการแต่งภาพครับ ทั้งหมดทั้งมวลเรียนกัน
อืม
6 วัน 6 วิชา เรียนไม่ทันมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้คุณได้เรียนด้วย รวมถึงนะครับมีครูพี่เลี้ยงประกบด้วย
อืม อืม
ราคาปกติ 9,800 บาท พิเศษเฉพาะรายการนี้เท่านั้นเหลือราคาเพียงแค่
ค่ะ
98 บาทครับ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ @win98 ครับ มีเครื่องหมาย
ค่ะ
at sign นะครับ WIN98 ครับหรือโทรตรงตอนนี้นะครับ
อืม
097-979-2892 จำกัดจำนวน 100 สายแรกเท่านั้น ตอนนี้ได้ข่าวว่ามาแล้วครับ 55 สายเหลือ 45 สายสุดท้ายครับ
เพราะโห เร็วๆเลยนะคะแต่อยากให้อาจารย์ฝากสำหรับหลายคนคือกลัวการขายออนไลน์เพราะกลัวตัวเองจะล้มเหลว
เร็วๆเลย กลัวทำไม่ได
ครับผม
กลัว้ทำไม่ได้ฝากอะไรสักนิดนึง
จริงๆแล้วผมว่าทุกคนกลัวหมดครับ ผมเองก็กลัว
อืม
วันนี้ครับ
อืม
ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น ผมให้คุณไปว่ายน้ำคุณก็จะไม่ว่ายเพราะเรา
ใช่
ครับ
กลัวที่จะจมน้ำตาย
ใช่
ใช่
ดังนั้นครับวันนี้ผมเลยแก้โจทย์สมการง่ายๆ ผมไม่ได้บอกว่าคุณเข้ามาขายของออนไลน์แล้วคุณจะรวย แต่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะสอนให้คุณรวย มาเติมความรู้ครับในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้
อืม
คุณก็จะได้เข้าใจในสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจ ที่สำคัญคุณจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้
อืม
แน่นอนเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองครับเข้ามาเติมความรู้บนโลกออนไลน์กันครับตอนนี้ไปแล้ว
ค่ะ
65 สาย เหลือ 35 สายสุดท้ายนะครับ
ถูก เพราะฉะนั้นรีบกดโทรศัพท์มานะคะวันนี้ย้ำจริงๆเอาแบบชัดๆคือ98 บาทคุณ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ได้เรียน 6วัน6วิชามีครูพี่เลี้ยงประกบคุณตัวต่อตัวและคุณยังได้วิดีโอกลับไปดูย้อนหลังเพื่อเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีกด้ว่ยทั้งหมดนี้98
ใช
บาทแต่เฉพาะ100สายแรกเท่านั้นรีบกดโทรศัพท์ไปที่ 0979792892 หรือ Line ไปที่ @win98 นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์วินของเรามากๆค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค
ค่ะ
ับ
ร
ขอบคุณครั
บขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณครับ
แน่นอนความสนุกสนานแบบนี้นะคะเราเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 แห่งนี้เวลา 10 โมงครึ่งสำหรับวันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับสวัสดีคัรับ
บ
Amarin Tiwi.